แป๊บนึงนะพี่พี่แป๊บนึง
โอเค ไปไป อ้าวดนตรีไม่มี
พี่คะพี่ได้ขึ้นไปไหม
คอบ่นหรือเปล่า คอบ่นหรือเปล่า
สนุกมากเลยอ่ะคาไทยอ่ะคาไทย
อะไรนะ
สนุกมากเลยครับผม
พ่อมา พ่อมา
พ่อ
อย่า อย่า
พ่อ
อย่าบอกพ่อ
พ่อมานั่งรถไถไหมครับพ่อ
อย่า โดนพ่อบ่นเลย เดี๋ยวพ่อบ่น
พ่อ
อุ้ย บอกให้มันเบาๆไม่ได้จับเลย
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้เนี้ย
พ่อ
แค่พี่ไปดูไฟรถให้เฉย พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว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 
อยาก อยากดูป่าอ้อยอ่ะได้ไหม
ฮะ
ป่าอ้อย วันนี้ไปไม่ได้รถใหญ่ไหม
อย่าท้าทายระบบนะ
วันวันวันก่อนจำได้ไหมที่กดมาเจอกันอ่ะที่เห็นพี่เป็นหน้าเด็กอ่ะแล้วกดออกอ่ะ
ใช่หนูกลัว
กลัวอะไร
กลัวพี่
เวลาวันหน้ากลัวกับพี่เยอะ
หนูไม่รู้ หนูไม่ฮะ
เราวันหน้ากลัวกับพี่เยอะ
หนูหนู
ตรงไหนคะที่น่ากลัว
พ่อบน คันไหมเวลาลงป่าอ้อยนี่คันบ้างไหม
ไม่คัน คือชอบมากมันเป็นที่นอนของพวกหนูเอง
I love I love
พวกหนูนอนแบบนี้ทุกวัน
มีมีมีกองฟางไหม
ไม่มีป่าอ้อยมีแต่กองใบอ้อย ไม่มีกองฟาง เพราะว่าถ้ามีกองฟางมันจะเป็นป่าข้าว ป่าฟาง you know
Understand
Oh no you ไม่เข้าใจ you understand you know not understand นะ
จ้ะ
you no no no
รู้แล้วว่าพ่อบ่นอะ รู้แล้วไม่ต้องพิมพ์กันเยอะขนาดนั้นหรอกรู้แล้ว
อันนี้ได้ยังไอไอมีมีคนส่งมาหน้าคุณไอโฟนสิบเจ็ดยังได้ยังได้แล้วสิ
ก็เดี๋ยว ยังเลยเนี่ยรอพี่อยู่เนี่ย
ยัง คือเขาไม่เห็นไม่เห็นมีคนพูดบอกว่า จะมีพี่ๆที่ที่หน้าตาน่ารักน่ารัก แล้วก็มีมีไฟตรงนี้อะแบบจะมาสัมมนาคุณ
เอ อ เจาะเจาะหูด้วย
ใช่เจ้าหูแล้วก็แบบ แล้วก็มีคิ้วเข้มๆน่ารักน่ารักอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นผู้ชายหุ่นหมีโออูโออูอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
ใช่เขาเป็นคนน่ารัก
อืมเขาบอกว่า พี่คนเนี้ยเขาน่ารักมากแล้วคือหล่อคือแบบปุ๊กปิ๊กงุ้มมิมมัมมุมไปอ่ะ
พรุ่งนี้ว่างไหมล่ะ
ทำไมหรอ
ทำไมหรอ
เช้าเช้าว่างไหม
ทำไมหรอ
ตักบาตรกัน พี่ชอบทำบุญ
พี่ก็ไปเลย
ก็ถามว่าว่างไหมจะได้ชวนไปด้วย
ไม่ว่างทำงาน ก็ขอบคุณมาก
มีมีมี มีแบบหมายเลขบัญชีอะไรไหมล่ะมีไหม
เฮ้ย
ร่วมทำบุญ ร่วมสมทบทุน
ไม่
อนุโมทนาบุญ
มีหรือเปล่าล่ะมีหรือเปล่า
มี
มีอยู่
อ่า ถ้ามีจะให้พี่พาไปเปิดพี่พี่ยังไม่มีพาพี่เปิดหน่อย
อืม เปิดทำไมอ่ะ
เปิดจะดูข้างในไงปิดมันไม่เห็น
อย่าพูดเรื่องบัญชี
นี่ เอาโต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  เอาทำไมวันนี้แต่งตัวใส่เสื้อมอฮอม
ไม่ใช่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเสื้อแบบสายเดี่ยวเซ็กซี่เซ็กซี่
อืมใส่เด็กเซ็กซี่ก็ไม่รู้ว่า
มีแฟนยัง
ฮะ
มีแฟนยัง
พี่มีอยู่สองตัวที่บ้าน แต่มันมีตัวเก่านะตัวเก่าเพิ่งล้างไปเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ พี่โกติส่งปลาวานได้นะคะ
มันชนจอกันอยู่มันส่งไม่ได้ไง
ลงเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไอ้ปลาวานไม่มีเป็นปลาสลิดหรือปลาช่อนได้ไหมล่ะพี่ส่งมาให้กิน
ไม่ได้ค่ะ
ระดับพี่โกติโอ้โห
จริงๆเขาจะส่งยูนี้
จะมาเออจะมา
จริงๆพี่โกติจะส่งยูนี้ให้พวกหนูใช่ไหม
จะมาปลาสองปลาซิวอะไรระดับพี่โกติโห
เอาทานโทษนะ
จะมาปาสลงสลีอะไรอ่ะ
พี่ ไอไอปลาวานไอปลาวานหรือว่ายูนี่เนี่ยมันใช้ใบขี้เหล็กเติมได้ไหม
พี่ไว้เล่นตอนปะไปมะยมทอนทอนเงินอ่ะ
อ่ะเออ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 
อู้เก๋มาก เล่นอะไรเนี่ย
สาธุขอให้ได้ขอให้ได้แก่บ้างแล้วกัน
พี่ทำพี่พูดอะไรหรอคะ
อะไรนะ
พี่สาธุอะไรคะพี่แก
ไม่ใช่ไม่มีอะไรก็ขอให้ได้แก่ๆบ้างแล้วกัน
โอ้
พี่เจก้องมาเหรอพี่เจก้องค่ะ มือยังโล่งอยู่เลยค่ะ
นี่เราดาวไถใช่ไหมเนี่ยนี่เราเป็นเกิดดาวไถไหมลูก
ให้อะไรคะ
ก็ไถไปเรื่อยเนี่ยไถไอไถไอโฟนไถแหวน
พี่โกติได้จ่ายค่าไฟไหมคะที่บ้าน
ไถเฟอร์นิเจอร์ อะไรนะ
ได้จ่ายค่าไฟไหมที่บ้าน
พี่อยู่ตะเกียงใช้ตะเกียงหรอก
อ๋อ
ไหนคะตะเกียงหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
จริงป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาโอ้ย
แล้วเขา
เขาอยู่ยังไงวะ
ไม่ประเด็นคือ แล้วทำไมเขาไม่เดินอ่ะ เขากระดึบกระดึบไปทำไม พี่ทำไมเขาไม่เดินเขากระดึบไปทำไม
ช้าๆ ทำดีๆทำดีๆ เฮ้ยนี่มันแผงโซลาร์เซลล์ปะ
อืม ที่บ้านพี่เรียกตะเกียง
พี่เอาไปตากแดดมาวันนี้
อืม
อะไรนะครับ
พี่เอา
พัดลม
อุ้ยพี่โกติหน้าใสมากเลยอ่ะ พี่ใช้อะไรอ่ะ
พี่ใช้อะไรบำรุงหน้าเหรอคะ
อ่าก็มีหลายตัว
ตัวแรกค่ะ
ตัวต่อไปได้เลยค่ะ
ว่านหางจระเข้
ตัวต่อไปได้เลยค่ะ ตัวต่อไปได้เลยค่ะพี่
ยังยังไม่ได้พูดเลยเลย อืม
อันนี้คือถ้าพี่แพ้ทำอะไรไหมคะ
ก็ก็ไม่ก็พี่แพ้อยู่แล้ว ทำไม
เขาบอกว่าถ้าแพ้ต้องเต้นโคโยตี้นะคะน้องๆ
เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่ฝั่งนู้นควรจะรู้นะว่าอยากเห็นใครเต้นอ่ะ
ยังไม่เคยเห็นพี่โกติเต้นเลยพี่พี่
ขอเป็น
พี่เต้นให้ดู
ครั้ง
เสียงลมเสียงลมพี่โกติค่ะพี่พี่
ลมมันลมเสียงลมเสียงลมลมมันพัด เนี่ยลมมัน
พี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สวนครับอยู่ที่สวนตัวเองครับผม
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดนนทบุรีครับ
อ๋อ
อุ้ย พี่ลองพูดคำว่าอีแพนเค้กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อีแพนเค้ก ไม่ใช่สิฉันเป็นแพนเค้กฉันก็ต้องเรียกอีแต๋วสิ
อ๋อ อีแพนเค้ก
ว่าไงอีแต๋วอีตอแหล
เขาขาเจ๊ก่อน ขาเจ๊
อะไรนะขาเจ๊
อีแพนเค้ก
ขาเจ๊
อะโคยอะโคยไปไหน
กูจะไม่รู้แม่มึงเหรอกูไม่ได้นั่งเฝ้าเนี่ยโคยอะฮะ
ท่องบทใหม่พูดติดขัด
อะไรนะ
ท่อง
ขา
ขา อะไรอะ
ก็ลมพี่มันแรงพี่จะได้ยินไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ล่าสุดสดนักแสดง ดี พี่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
เอาไม่อะไรคะ
อีแพนเค้ก
บทใหม่บทใหม่
ขาขาขาเจ๊
ทำเสียงให้มันแจ่มกว่านี้แจ่มการพูดการอะไร
inner เนี่ยมันจะต้องตึง
อีแพนเค้ก
ขาเจ๊
อะคุยเลยนะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเจ๊หนูไม่ได้นั่งเฝ้านี่
ใจเย็น อะโคุยโคุย
อ๋อ อะ
สระโอยสระโอ
อ๋ออะ อะโอ้ยโอ้ยโทษค่ะพี่โทษค่ะพี่
เอาใหม่นะคะพี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สามสองหนึ่ง action
พลังงานมึงเยอะเนาะสองคน พลังมึงเยอะจังเลยแล้วเนี่ยพี่เนี่ยไปทำงานมาทั้งวันเนี่ยจะพายุทธมานั่งฟังเพลงแบบชิวๆกูก็ต้องมานั่งแหกปากตะเบงคอให้มึงฟังเนี่ย ขาเจ๊
แล้วมันไม่น่ารักตรงไหนคะ
ค่ะน่ารักค่ะน่ารักค่ะพี่ขอโทษ
ดีแล้วรู้จักขอโทษ
เป็นคนไทยด้วยกันอ่ะ
ใช่พี่พี่ขอโทษเดี๋ยวพี่จะบวชให้เจ็ดวัน
เริ่มเริ่มตั้งแต่วันไหน
แปลกๆนะ
อะไรนะวันแรกเอาบวชฟักทองมาก่อน
วันที่สอง
บวชบวชกล้วย
วันที่สาม
บวชมัน
วันที่สี่
อันนี้คือหลบหลบหลบมุก
อืมคิดไม่ทัน
เพราะว่าไปต่อไม่ได้
ไม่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 ใช่หลบบุ๊กเดี๋ยวก่อนนะ อ่าปิดโทรศัพท์เด้อโทรศัพท์ต่อบลูทูธอยู่
ไหนว่าอยู่คนเดียวไหมคะ
น้องเพิ่งมาจากงานครับ
น้องพี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชาย
มีแฟนไหมคะ
ก็ <laughs> แบบ มันก็แบบพูดยากไงมันก็แบบคุยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
อะอะไร
พี่คุยกับน้องอยู่
อ่ะ
อ๋อ
<laughs> ต้องใส่พี่ชอบกินฟักทองบวช
พี่ชอบเลยเหลือง
อยากรู้นะเราสองคนนี้โตมาได้ยังไง
โตมาด้วยข้าวข้าวแบบข้าวตอนเด็กก็อาจจะกินกล้วยบางบดกล้วยอ่าบดกล้วยเสร็จพอเริ่มพัฒนาการสักเล็กน้อยก็จะมาเป็นข้าวข้าวเริ่มข้าวเละๆเป็นโจ๊กก่อนอ่ะพอเริ่มโตมาอีกนิดนึงก็จะเป็นอ่าข้าวเริ่มเป็นเม็ดและอ่าพอเริ่มเป็นเม็ดแล้วก็เริ่มมีน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยก็จะใส่แครอทเต้าหู้อ่าเพิ่มสีสันอ่าแล้วอาจจะมีข้าวโพดเล็กน้อยอ่า
ปกติเลยพี่ข้าว
พอโตมาอีกหน่อยก็เริ่มกินได้ปกติแล้วกระพงกะเพราข้าวพงข้าวผัดไม่ใส่ผักไม่ใส่หมูอะไรเงี้ย แล้วพี่เป็นไงคะ
พี่โตมายังไง
พี่กินอะไรมา
พี่โตมาด้วยยอดกระเฉดผักกระเฉดที่บ้านแม่ก็ให้กินผักกระเฉด
แล้วกินแล้วเป็นยังไงคะ
มันเหนียวผัก
ค่ะ
แล้วมันเหนียวแล้วยังไงคะ
กระเฉด ก็ไม่ได้ยังไงมันก็มีประโยชน์นะผักกระเฉด
ติดคอไหมมันพันคอไหม
ไม่มันจะพันคอได้ไงไม่ใช่ตำลึง
มันพันไม่พันคอด้วยไม่คัน
ได้ เป็น เขา
ใครแพ้เต้นนะคะ
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้รับปากเลย
ทำไมต้องหลอกเด็กแบบนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะโหแล้วพี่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 จัดการนะคะเขาพูดแล้วเขาเป็นอย่างนี้นะคะพี่พี่ดูนะคะพี่เขาเป็นดาราดังด้วยแล้วเขาเล่นหนังต้องเยอะต้องแยะทำไมเขาพูดคำพูดไม่เขาไม่เป็นคำพูด
ทำไมเขามาหลอกลวงเด็กแบบนี้อ่ะ
ใช่ค่ะเขามาหลอกพวกเราแล้วหนูหนูเป็นเด็กใสๆอ่ะ
เออใช่แล้วหนูต้องมาโดนคน
หนูก็แบบ ใช
คนใหญ่คนโตหลอกอ่ะ
่ ใช่ค่ะหนูก็เป็นอีโนอีเน่ค่ะไม่ค่อยรู้อะไร
หนูก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
แล้วเขามาหลอกพวกหนูอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
แล้ว แล้วคนใหญ่คนโต อ่ะมาหลอก
เขาเขาอายุก็เยอะแล้วด้วยอะทำไมเขา
มาหลอกเด็กหลอกลุงอ่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วหนูเป็นผู้หญิงอะค่ะเขา
แล้วหนูเป็นผู้ยงผู้หญิงอะค่ะเขาก็มาลงมาหลอกอ่ะ
แล้วเขามามาหลอกอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
มึงมีเพลงเปิดเพลงมาเปิดเพลงมาเปิดมา
พี่จะเต้นใช่ไหมคะพี่อยากได้เพลงอะไร
The Bluetooth device is
พี่ยังไม่ได้รับปากเลยนะว่าพี่จะแพ้แล้วเต้นเนี่ย
ก็ไม่กี่พี่พูดว่า
พี่พี่ดูสิคะเขาพูดอีกแล้วค่ะ
ผู้ยงผู้ใหญ่
พี่ไม่เคยพูดเลย
มาลงมาหลอก
ใครบอก
ทำไมมันเรียกมาหลอก
พี่ไม่เคยพูด ถามใครก็ได้พี่พูดไหม
แล้วหนู
พี่ไม่เคยพูด
เสียใจอะพี่
แล้วพวกหนูจะอยู่ยังไงอะ
ก็อยู่อย่างเหมือนเดิมไงก็อยู่เหมือนเดิมทำไมอ่ะ
แบบเนี้ย พูดพอแล้วพี่เราเอาไปดูดิ
ถามยุทธเลยทั้งฝั่งนู้นฝั่งเนี้ยยังไม่ได้พูดเลย พี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเออแพ้เต้น
ผู้ยงผู้ใหญ่อะมันหลอกมันยงมันเด็กอะ
พี่จะยุทธพูด
มันเด็กน้อยจะอยู่ยังไงอะสังคมนี้มันจะน่าอยู่ไหมคะขนาดผู้ใหญ่ยังข่มเหงรังแกเด็กน้องเด็กน้อย
แล้วหนู
กูไม่เต้นกูคงเอง
สังคมมันโหดร้าย
ใช่ค่ะเขาบีบค่ะเขาบีบค่ะต้องดูค่ะ
สังคมจะอยู่ยังไง เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เขาจะโดนใครต่อยปะ
พี่ตั้งกล้าทำไมอ่ะ
อะไร
เปล่าไม่มีอะไรค่ะเต้นต่อได้เลย
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยเบาหวานขึ้นเดี๋ยวความดันขึ้น
มีกี่พี่ตั้งกล้าทำไมคะมีใครจะทำอะไรพี่ปะ
ใครจะต่อยพี่เปล่า
มันเป็นท่าท่าท่า
อ๋อเป็นท่า
เป็นท่านะ ขอบคุณนะคะพี่กุ๊ด
น่ารักมากเลยค่ะ
พี่หนูเพิ่งรู้นะคะว่าพี่น่ารักมากพี่เป็นพี่ที่พี่เป็นพี่ที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพแล้วก็
ใช่ค่ะพี่แบบโอ้โห
เป็นคนที่พูดแล้วไม่คืนคำนะคะเป็นคนที่พูดแล้วมีความน่าเชื่อถือนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้มาสร้างเสียงหัวเราะให้เราทั้งหมดนะคะทั้งหมดขอบคุณในความที่พี่เป็นพี่นะคะเราก็ไม่มีอะไรจะมากนะคะเราก็เลยมีมากจะน้อย
เดี๋ยวไม่มีอะไรจะมากคืออะไร พูดไปเรื่อยอะคนไทยพูดไปเรื่อยไม่มีอะไรจะมากคืออะไร
อะไรคือจะมงจะมากค่ะพี่
พี่ก็ฟังก่อน
ไม่มีอะไรจะมากคือแปลว่าอะไรอ่ะ
พี่ก็ฟังก่อน
ก็ฟังอยู่แต่ว่าพี่ไม่เข้าใจว่าคำว่าไม่มีอะไรจะมาก
ไม่มีอะไรจะมากก็แปลว่าคือคนไม่มีอะไรจะมากเพราะว่าคนเราเนี่ยพอมีมากก็ไปมีน้อยพอมีน้อยมันก็ไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอก็เลยไปมีเล็ก
มีน้อยไม่รู้จักพอ
มีเล็ก
ใช่มีน้อยแล้วก็ไม่รู้จักพอแล้วพอไม่รู้จักพอเนี่ยก็ไปมีเล็กมีน้อยอีก
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะแล้วพอคราวนี้มีเล็กมีน้อยมันก็จะมีกระจุ้งกระจิ้งกระจิ้งอ่ะอ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยมันก็ไม่จบไม่สิ้น
แล้วก็กลายมาเป็นแล้วกลายมาเป็นกระสมกระถิน
อืมแล้วก็มาเป็นจุ้มจิ้ม
แล้วก็กลายมาเป็น
จิงจุ้ม <laughs> เนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละค่ะ เรื่องราวเรื่องราวทั้งหมดที่จะถ่ายทอดทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
ที่อยาก ที่อยากจะ ก็คือจิ้มจุ่ม ก็อยากจะบอกให้พี่ได้ได้เข้าใจนะคะที่พวกหนู่เล่ามาพี่เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช
เข้าใจทุกอย่าง
ขอบคุณ
น่ารักมากค่ะ
มีใครเข้าใจพี่บ้าง
ทุกคนเข้าใจนะคะพี่
หนูก็เข้าใจพี่ดีนะคะ
อืมพี่พูดอะไรหนูเข้าใจหมดเลยคือพวกหนูเข้าใจง่ายมากนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไง
หรือว่าพี่อยากจะ เห็นพวกหนูโชว์ลีลาไหมคะ
เอ้ยมัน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 จะดีนะ
มันจะดีอะค่ะพี่
ได้เลย
มันจะดีแล้วแหละ
แต่พวกหนู เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะพี่
มีคนถามว่าอะไรดำๆติดปากพี่โกติ
บอกว่าเม็ดแมงลักนะคะ
ไหว
อ๋อไปพี่พี่คะอย่าพิมพ์อย่างนี้อีกนะคะมันเป็นความรู้สึกนะคะพี่พี่
คือมาเม็ดแมงลงแมงลักอะไรคะพี่เม็ดแมงลักมันเล็กกว่านี้
ใช่ เขาก็มีหัวใจนะพี่เขาเจ็บเป็นพี่เขามีความรู้สึก
เจ็บเป็นรักเป็นนะคะ
ใช่ค่ะ
หัวจงหัวใจอ่ะคนเราอ่ะ
หัวใจใช่ค่ะเขามีความมีความรู้สึกนะคะเขาเป็นคนนะคะพี่พี่
แล้วใครนะคะที่ไปพิมพ์
ไม่ใช่อันนี้ฝ่ายพี่ไม่ใช่ฝ่ายมึงพี่ไม่ได้เจ็บอะไร
อ๋อโอเคค่ะ
พี่คะ
เออ
หนูก็
อย่าพูดคำหยาบได้ไหมคะ
หนูก็เป็นห่วงพี่หนูเป็นห่วงความรู้สึกพี่มากนะคะ
ครับพี่ก็ต้องกลับขอโทษน้องๆที่
หนูปกป้องพี่สุดหัวใจ
ขอบคุณมากเลย
แล้วทำไมพี่พูดกับพวกหนูอย่างนี้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอพี่กลับขอโทษเดี๋ยวพี่จะขอไปไปไปตีไปขอเข้ามาน้อง สองคน
เมื่อไหร่
เอาเป็นว่าพี่กดติดตามน้องแล้วแล้วกันกดตั้งแต่วันนู้นแหละ นะ
จริงไหม
จริงเอาไปดูสิไปดูสิว่าพี่กดติดตามแล้ว
วันไหนคะวันนู้น วันที่เท่าไหร่คะถ้าพี่ถ้าหนูสำคัญกับพี่จริงพี่ต้องจำได้
ต้องบอกรายละเอียดให้ชัดเจน
กี่โมง
ตั้งแต่วันแรกที่น้องกดมาแล้วน้องก็เหวอ
ก็หนูกลัวนี่
วันแรกคือวันไหน วันที่เท่าไหร่วันจันทร์หรือวันอังคาร
แล้วหน้าเหมือนอะไรก็ไม่รู้ก็อดซิลล่า
คือไม่ใช่เหมือนอะไร
ลิงอุรังอุตัง น่ากลัวมากพี่คะพี่เอาค่ะพี่ พี่ ใส่แบบนี้แน่นอนเลยนะคะพี่คะ
คือมันน่ากลัวมากแต่อย่าเอาออกเลยนะคะพี่มันน่ากลัวมากค่ะ
อ๋อ พี่จ้า panic ค่ะพี่หนูเป็น panic
panic เลยค่ะพี่ panic มากเลยค่ะ
อย่าทำอีกนะคะหนู panic ค่ะ
ใช่ค่ะแต่อย่าเอาออกเลยนะคะพี่เอาใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ
panic ค่ะ
หนูกลัวจังเลยค่ะพี่ พี่หนูกลัวอย่าเอาออกนะคะ มันน่ากลัวมากเลยแกเราจะทำมันยังไงอ่ะ น่ากลัวมากแต่อย่าเอาออกเลยนะคะมันน่ากลัวจริงๆค่ะแต่อย่าเอาออกนะ
คืนนี้จะฝันร้ายไหมอ่ะโอ๊ยแกฉันเหมือนจะ panic เลยอ่ะ โอ๊ย พี่โกติน่ารักมากเลยค่ะ พี่โกติ
เอ้า คะ ไม่ไม่ไม่ใส่แล้วเหรอคะพี่
หนูกลัวหนู panic
ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
พี่อยากดูหนูเต้นไหม
ก็ถ้าจะเป็นพระคุณก็ก็เอาเอาที่น้องสบายใจ
ฉันไม่ค่อยเก่งนะพี่ก็เคยเห็นหนูเต้นบ้างไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไม่เคยเห็นหนูเต้นพี่เคยเห็นพวกหนูเต้นกันไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ เคยมีแต่ว่าตื้อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
แต่พวกหนู
อ๋
ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อันนั้น
หลังจากที่พี่กดติด
อ
นั่นแหละหนูก็เก่งๆ
หลังจากที่พี่กดติดตามแล้วมันก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆไงพี่ก็เลยแบบว่า
ปังๆนะพี่
อ๋อค่ะ เต้นไม่ค่อยเก่งนะคะ
แบบ
ทราบอายุครั้งตาเอ๋ยที่มานั่งทำตาติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อายุสามสิบสามสิบ ยังสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึงตึงตังเอ๋ยขาวดัง
เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะ
หนูบอกแล้วว่าหนูเต้นไม่เป็น
อ๋อ
พี่ก็ชอบบังคับให้หนูเต้นน่ะ
ไม่ได้มีใครบังคับเลยน้องเสนอมาว่าพี่อยากดูหนูเต้นไหมครับพี่ก็บอกกัน
แล้วทำไมพี่ไม่คัดหนูล่ะคะพี่ก็บอกสิอย่าเต้นอย่าเต้นแต่พี่ก็แบบอยู่ยงบอกว่าถ้าน้องจะ การุณามีพระคุณน้องก็เต้นเลยเนี่ยแล้วพี่ทำอย่างนี้ทำไมทำไมพี่ไม่คัดหนู
พี่ขอโทษ
โคตรเสียใจอ่ะพี่ โคตรเสียใจอ่ะ
ร้องมันออกมาแกให้เขาได้เห็น
อันนี้เดี๋ยวนะไปเรียนการแสดงกับครูแง่มาเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ครูแงะ
ครูเงยค่ะ
คนไทยพูดไปเรื่อยจริงนะ
หนูไม่ใช่คนไทยนะคะจริงๆพวกหนูมาจากโคอะไรแกบอกเขาไป
โค โคเรียดอง
อะไรนะ
พอแล้ว พี่ทิ้งจังหวะนานเกิน พี่คะหนูสวยไหมคะ
สวยมากครับ
คือหนูส่งพอเป็นดาราได้ไหมคะ
เป็นดาราได้ไหมเดี๋ยวนะอ่า ไม่ใช่แต่ว่าพี่ว่าเป็นนักแสดงได้
เราเป็นฝนเลย
เป็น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 นักแสดงได้ แต่ว่าอ่าถ้าจะให้พี่สอนอันนี้เอาแบบจริงๆจังถ้าจะให้พี่สอนนะ เราอ่าเดี๋ยวขอโทษนะอาอายุเท่าไหร่ปีนี้พี่ถามได้ปะหรือว่า
ทำได้ค่ะ
พี่ว่าเท่าไหร่
ทำทำนิ้วก็แหละเท่าไหร่ทำนิ้ว
พี่ถ่าย
พี่ลองพี่ลองทาย
ยี่สิบสอง ยี่ห้า อ้าวอีกคนนึงคืออีกคนนึงคือคืออะไร
เขาไม่เท่ากันไง
หนูหนูหนู
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกับยี่ห้าใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ลอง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 อ่าทำ เดี๋ยวนะ อ่าลอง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 ทำทำทำมือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนให้เอาทำมืออย่างนี้ ทำทำมืออย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ข้างเดียวแล้วลองแกว่งอย่างนี้แกว่งอย่างนี้ อ่าโอเค อ่ะปีนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าค่อยค่อยเจอกันใหม่แค่นี้ก่อน กระดูกคนละเบอร์หนู <laughs> อยากเป็นดาราฝึกไปก่อน ฝึกไปก่อนฝึกไป เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาต่อ <laughs> <laughs> รู้เรื่อง โอเคนะใครอยากเป็นดาราอีกไหม ใครอยากเป็นดาราไหมครับหืม <laughs> อ่าน้องน้องน่ารักนะสองคนน่ารักดีน่ารัก เป็นคนแบบแบบแบบ กล้าพูด กล้าแสดงออก และช่วงกอบโกยก็ต้องกอบโกย กำลังมากำลังมา มืดแล้วใช่ น้องน่ารักน้องน่ารักหนูดูหนูดูคลิปน้องแล้วน่ารักดี จะเปิดเพลงให้ฟังแป๊บนึง